วันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ดร.อมรรัตน์ เชิงหอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด มอบหมายให้ นางอินทิรา บุญวาที รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด เป็นประธานการประชุมการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน ด้วยเทคนิคการใช้คำถาม โดยมีโรงเรียนคลองขวาง และโรงเรียนวัดวรุณดิตถาราม ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการวิจัยการพัฒนารูปแบบ เครือข่ายความร่วมมือ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียนให้รู้ทันพฤติกรรมเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ การใช้ความรุนแรง และการใช้สารเสพติด โดยพัฒนาความรู้ ความเข้าใจให้กับครูที่ทำการสอนในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในการจัดทำแผนการสอน และให้ครูนำเสนอแผนการสอนในการจัดการเรียน โดยมีคณะวิจัยของสพป.ตราด มาร่วมวิพากษ์ สะท้อนความคิดในการจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องตรงกับวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ณ โรงเรียนวัดวรุณดิตถาราม
พอ ห้าจุดหนึ่ง ม หนึ่งทับสอง ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ท้ายของของชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเราไม่เราอาจจะเติมคำถามที่ใช้ในการดีก็ได้นะคะนะคะ ใน pattern ที่เราให้เติมเข้าไปนะคะ
การนำเสนอหรือยังคะ ขอให้ขึ้นจอเลย แต่จะไม่แต่ของเราจะไม่มี
เฉพาะ อันนี้เป็นทักษะเฉพาะนะครับที่ท่านสนได้ได้ได้แดงเลือกนำมาในแผนที่เอาตรงๆก็คือในเรื่องของการป้องกันการล่วงละเมิดคือเป็นรายชั่วโมง ก็คือมาตรฐานการเรียนรู้นะครับก็คือ มาตรฐานที่พอสอนก็คือมีสูตรมีสี่จุดก็คือในเรื่องของเป็นภัยคุกคามการล่วงละเมิดเขาไม่รู้เขาไม่ทราบนะครับ ในเรื่องของการมีความสนิทชิดเชื้อ เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประถมคือการล่วงละเมิดและถ้าเลิกกันทีนี้มันต้องใช้วิจารณญาณรับว่า
การเรียนรู้ค่ะ อันเนี้ยให้ให้เพิ่มในส่วนของความหมายหรือนิยามคำว่าการล่วงละเมิดทางเพศตรงเนี้ยค่ะ
ในสาระการเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ใช่สาระการเรียนรู้คือสิ่งสาระการเรียนรู้คือสิ่งที่เด็กจะเรียนรู้จากจากเรื่องเนี้ยจากแผนเนี้ย อันเนี้ยเพิ่มเข้าไปแล้วก็ในส่วนของ เราเพิ่มคำถามคือคำถาม
ไอ้ไอ้ตัวประเมินเนี่ยผมมองว่า โอเคประเมินด้วยแบบทดสอบ ประเมินด้วยการประเมินถามว่าประเมินที่ประประเมินยังไงประเมินแบบไหนอย่างประเมินรายเนี่ยประเมินเนี่ย รายบุคคลรายกลุ่ม บางทีผมก็มองว่ามันไม่ไม่ชัดเจน และอย่างประเมินประเมินเยอะไปอย่างที่
ครับผม
น้องมนบอกมันชั่วโมงเดียวอ่ะ
อันนี้มัน ครับผม
ถ้าเป็นเวลาแค่ห้าสิบนาทีเนี่ยมันน้อยไป ถ้าจะให้เด็กสมมติว่าเราจะแสดงรอบกองไฟเนี่ยเด็กเตรียมตัวใช้เวลาในการซ้อมบทบาทสมมุติก็นานแล้ว
นานแล้ว
นะคะ
โอเค
อันเนี้ยมันสามารถเพิ่มเวลาได้พอเราวิเคราะห์แล้วค่าน้ำหนักของตัวชี้วัดมันอาจตัวชี้วัดอาจจะน้อยแต่ถ้ากิจกรรมเราน่าสนใจแล้วเวลาในของโครงสร้างหลักสูตร ตามหน่วยเรายังเหลือเราสามารถมาให้หน่วยนี้ได้เพิ่มขึ้นนะคะ
เป็นไปได้จะจะจะดีไหมถ้าเราจะเพิ่มการประเมินผลเนี่ยเป็นแบบสังเกตการตอบคำถาม อาร์ ซี เอ ที่นำไปสู่จุดจุดจุดหมายถึงนำไปสู่ทักษะที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในแผนการจัดการเรียนรู้นั้นนะคะซึ่งปัญหาของเราอย่างหนึ่งถ้าเป็นแบบสังเกตคือจริงๆแล้วคุณครูจะต้องมีมากกว่าหนึ่งท่านคือจะต้องมีคนจดบันทึกการตอบคำถามของเด็กแต่ทีเนี้ยในความเป็นจริงสถานการณ์จริงไม่มีใครมาจดบันทึกให้ดังนั้นการตอบคำถาม อาร์ ซี เอ ของเราเนี่ยคุณครูน่าจะมีใบงานที่ให้เด็กเขาได้เขียนก่อนแล้วก็ตอบคำถามเราก็ได้ซึ่งตัวที่เด็กเขียนลงไปจะเป็นร่องรอยในการที่เราจะเก็บข้อมูลไปสรุปทำวิจัยนะคะดังนั้นค่ะถ้าหากเป็นไปได้อยากให้การประเมินผลของแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูทุกคนของเรานะคะมีในเรื่องของการตอบคำถาม อาร์ ซี เอ ที่นำไปสู่ทักษะ ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งคืนหมดเลย
ที่ปริ้นอยู่นะ ที่ปริ้นอ่ะ
มีพี่ที่ส่ง ตัวอย่างมาให้ดูนะคะ หนูอ่ะก็เลยพอมานั่งฟังตรงเนี้ยอ้าวเราทำสวนสวน คือว่าเราจะต้องเริ่มจากการ
ฝ้ายใช้ ห้า อี เพราะวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะใช้ ห้า อี ใช่ไหมคะ ก็ใช้ ห้า อี เลยค่ะ แล้วรูปแบบคือตัวอย่างที่สพฐยกให้เนี่ย เป็นตัวอย่างรูปแบบของแผนการสอนนี้คือขึ้นอยู่กับโรงเรียนเลย โรงเรียนจะมีหัวข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับโรงเรียน ใช่ แล้วในในเรื่องของการสร้างชิ้นงานด้วยตัวเอง อันนี้ก็คือ มีการนำเสนออย่างเงี้ย คือเด็กก็เห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว
ในนั้นนะคะก็จะเหมือนกับที่บอกคุณครูเอ็มไปแล้วนะคะให้ให้เอามาประยุกต์ใช้ได้ว่าถ้าเรามีคำถามหรืออะไรเราเขียนลงไปในแผนเพราะอันนี้เป็นแผนรายชั่วโมงนะคะกระบวนการนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวที่เป็น ชิ้นงานการวัดและประเมินผลนะคะก็เหมือนที่บอกครูฝ้ายต้องรู้ว่าเหมือนเราทำเป็นตารางเลยก็ได้นะคะก็จะเป็นว่าสิ่งที่ต้องการวัดเราวัดเรื่องอะไรถ้าถ้าเด็กสามารถเด็กสามารถบอกความรู้เรื่องการถ่ายโอนความความร้อนได้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการ
เหมือนกับที่สนรุ่งอรุณนำเสนอให้ความรู้วิธีการเขียนแผนเพราะแผน แล้วแต่ว่าโรงเรียนหรือกระบวนการทำงานที่เราคุยกันจะทำแบบไหนรูปแบบไหนนะคะอันนี้จะเติมเต็มนะคะเพื่อที่จะเกิดคนจะมีทักษะชีวิตพื้นฐานใช่ไหมคะท่านในแผนการสอนที่ครูก้อยบอกว่าคุณครูก้อยความจริงแล้วมีการทดลองแต่เผอิญด้วยประเด็นคิดว่ามันจะต้อง อาร์ ซี เอ เข้าไปในนี้ถ้าคุณครูก้อยมีการทดลองเกิดขึ้นคุณครูก้อยก็จะเกิดทักษะสี่ทักษะในตรงการทดลองเลยประเด็นที่หนึ่งตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นระหว่างทำกิจกรรมตรงนั้นนะครูก้อยก็จะเติมคำถาม R เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะพอระหว่างทำเสร็จแล้วก็เป็นตัวที่สองคือคิดวิเคราะห์ในการทำการทดลองมันจะมีการคิดวิเคราะห์ใช่ไหมคะมันก็จะเกิดการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่าง
ก็จะ
มองเห็นชัดเจนในเรื่องของการที่จะบูรณาการทักษะชีวิตค่ะ หนูก็เลยเลือกในส่วนของแผนการพอนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีการพอเรียนเรื่องวรรณคดีวรรณกรรมเสร็จแล้วนักเรียนจะมีหนึ่งชั่วโมงที่จะต้องมาวิเคราะห์หรือว่าวิจารณ์ วรรณคดีที่ตัวเองที่เด็กๆได้เรียนนะคะหนูก็เลยเลือกตัวนี้มาในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นแล้วก็วิจารณ์วรรณคดีวรรณกรรมไทย โดย สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เลยเลือกเรื่องของสุภาษิตพระร่วง เพราะว่าสุภาษิตพระร่วงเนี่ยจะเป็นเรื่องการสอนเป็นคำสอนสุภาษิตอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเด็กๆเขาจะเห็นมุมมองในหลายเรื่องเรื่องคำสอนเลยค่ะว่า ในเนื้อหาในเนื้อหาของเรื่องนี้จะสอนเรื่องการความประมาท การใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง การเห็นคุณค่าของคนอื่น เมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ย ในคำสอนใดบ้างที่นักเรียนสามารถนำไปหรือ เห็นคุณค่าในการจัดในชั่วโมงนี้ก็คือให้นักเรียน
คัดแผนของท่านส่งสพฐภายในวันที่ สิบห้า ค่ะ